ติดกันไว้โดนนานขาดตอนกันไปหลายมื้อ มื้อนี้เรามาต่อกันที่
เกราะชั้นที่สองการป้องกันแมลงสัตว์พาหะเนี่ย บ่ให้จับที่โตงัวเฮาหรือว่าจับที่โตงัวเฮาเนี่ย น้อยที่สุด สิ่งที่ฟาร์มสุขเฮ็ดก็คือ กางมุ้ง การกางมุ้งนี่จะช่วยหลักๆเลยในส่วนของอ่ายุงในช่วงกลางคืน ในช่วงที่โรคระบาดหนักๆเราก็จะลดในเรื่องของการออกมาข้างนอก อันนั้นเป็นช่วงที่โรคระบาดมันหนักๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮา เฮาก็มีการอ่าป้องกันในส่วนตรงนี้ ข้อที่เป็นข้อที่จำกัดเลยการระบายอากาศ แต่ในส่วนของคอกของฟาร์มสุขเองนี่เป็นอ่าพื้นที่ที่จะมีลมโกรกได้ง่าย การระบายอากาศก็ค่อนข้างดี แต่ว่ามันจะมีในส่วนของพวก พวกแมลง พวกแมลงวัน พวกยุงจั่งซี้สามารถที่จะหลุดลอดเข้าไปได้ในช่วงที่อ่าเราเอางัวเข้าออกคอก ดังนั้นเนี่ยฟาร์มสุขก็ยังใช้พ่นยาพวกยาฆ่าแมลงพ่นควัน ถ้าพ่นไปแล้วมีในส่วนของมุ้ง พวกแมง พวกแมลงที่อยู่ในมุ้งเนี่ย ก็จะตายเนาะพี่ ที่นี่ในส่วนของขั้นตอนนี้ฟาร์มสุขก็มีการป้องกันพวกแมลงดูดเลือด ที่โตงัวเฮานำเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งพี่น้องก็น่าจะรู้จักในเรื่องของพวกยา หลากหลายที่สามารถใช้ได้เนาะในการเอ่อควบคุมในการป้องกันกำจัดพวก แมลง พวกราดหลังก็สามารถใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะ พวกยาราดหลังต่างๆมันก็จะได้ในส่วนของพวกสัตว์อ่าสัตว์พาหะแล้วก็ได้ในส่วนของพวกพยาธินำเนาะ แต่งัวของฟาร์มสุขในช่วงนั้นเนี่ย จะเป็นแม่ที่ให้นมลูกเนาะ ซึ่งลูกงัวเนี่ยอายุแค่เดือน เดือนนิดๆ ฟาร์มสุขก็เลือกใช้ในเรื่องของยาที่มีความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ฟาร์มสุขก็คือใช้ในส่วนของยา อ่าที่ชื่อว่าไบติคอลอ่าซึ่งยาตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามีความปลอดภัยสูงเทิงในส่วนของสัตว์อ่าตั้งท้องสัตว์ให้นมลูกสัตว์ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่ตัวนี้จะได้ในเฉพาะส่วนของ พวกแมลงดูดเลือดหรือว่าสัตว์พาหะที่เป็นอ่านอกตัวสัตว์เนาะจะบ่ได้ในส่วนของพยาธินำอ่าที่นี่ วิธีการใช้ของฟาร์มสุขก็คือมีการอ่าผสมตามอัตราส่วนที่แนะนำแล้วก็มีการเช็ดถูตามตัวงัวแล้วก็ มีการสเปรย์เนาะพี่น้องเนาะให้ทั่วถึง ค่อนข้างได้ผลดีเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องของการป้องกันพวกอ่าแมลงพวกอ่าโตเหลือบโตแมลงวันคอกที่จะมาจับแต่ถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่งอ่าเนาะพี่น้องเนาะแมลงก็จะเริ่มมี ความดื้อต่อยาหรือว่ามีความเคยชินต่อยามากขึ้นเนาะอ่าเราก็จะมีการเวียนเปลี่ยนในเรื่องของสารอ่าต่างๆเนาะพี่น้องเนาะในการพวกยาฆ่าแมลงไป ฟาร์มสุขก็หวังว่าคลิปนี้จะให้ ข้อมูลให้สาระให้วิธีการดีๆที่พี่น้องจะสามารถนำไป ปรับใช้ในพื้นที่ในคอกในฟาร์มของพี่น้องได้ เพราะว่าแต่ละคอกแต่ละฟาร์มก็จะมีความแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ฟาร์มสุข อย่าลืมให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟาร์มสุขได้ที่เพจแล้วก็ช่องของฟาร์มสุขเด้อพี่น้อง